สวัสดีครับ ผมนาย punyawee สุขรองแพ่งรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองศูนย์เจ็ดเก้า ครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปการวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบนะครับผม ก่อนอื่นผมเปิดไฟล์ขึ้นมาครับ ผมจะวิเคราะห์ในส่วนของส่วนประกอบล้อหน้านะครับ นี่ครับ นะครับ ส่วนประกอบล้อหน้า การวิเคราะห์อย่างแรกที่ผมจะทำคือการใช้คำสั่ง mass property ครับ ไปที่ tool นะครับ นี่ครับคำสั่ง mass property ก็จะมีรายละเอียดของคำสั่งทั้งหมดออกมานะ รายละเอียดของน้ำหนัก นี่ครับ มวลกี่กรัม ปริมาตรกี่ลูกบาศก์มิลลิเมตร พื้นผิวทั้งหมด แล้วก็จะมีบอกจุด center of mass นะครับผม อ่า เสร็จแล้วครับ กด close ออกไป แล้วผมก็จะทำการซ่อนชิ้นงานที่เป็นส่วนมาตรฐาน ชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ เราทำการ suppress มันครับ ต่อไปใช้คำสั่งนี้ครับ interference detection นะครับ กดคำกด calculate ครับ ก็จะขึ้น ก็จะมีแจ้งในส่วนของชิ้นส่วนที่ทับซ้อนกันนะครับ นี่ครับ คือสปริง จะเห็นได้ว่าสปริงเข้าไปข้างในของตัวนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของขอบยางครับ อ่า แต่ว่าตัวยางตรงเนี้ยครับ เนี่ยความเป็นจริงแล้วมันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ เราผมเลยเลือกให้มัน ignore ไปครับ ไม่สนใจ สนใจที่สองจุดตรงนี้ครับ อ่า เราก็มาแก้ไขในส่วนของสปริงนะครับ สปริงตัวที่หนึ่งครับ sweep ครับ ผมจะมาลดในส่วนของเกลียว Helix Spline Edit Feature ครับ ลดให้เหลือ หกสิบห้ามิลลิเมตรครับ อ่า ตกลง สปริงตัวที่สอง ทำเหมือนเดิมครับ ลดให้เหลือ หกสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ จริงๆที่เมื่อกี้คือลดอันเดียวแล้วอีกอันลดลงมาด้วยเพราะว่าตอนที่ทำเราใช้คำสั่ง mirror ออกมานะครับ สปริงตัวที่หนึ่งกับตัวที่สอง อ่ะ ออกจาก edit component ครับ ลองอีกทีหนึ่ง อ่ะก็จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจสอบจะไม่เจอจุด ที่ทับซ้อนกันแล้วนะครับผม ครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆของการวิเคราะห์ชิ้นงานประกอบครับ ก็คือวิเคราะห์น้ำหนักแล้วก็วิเคราะห์ ว่ามีจุดที่ทับซ้อนกันตรงไหนบ้าง สวัสดีครับ